ไปเฮ็ดงานต่อ วัดไทยพัฒนา ซอยครูบาอาจารย์ ติดฝา ใส่เพดานเพิ่นแล้ว ใส่เบิดให้ สามเณรกัปตันเป็นเจ้าอาวาส เก่งอยู่ดอกอยู่คนเดียวก็ได้ เก่งอยู่เลย สบาย ให้นอนผู้เดียวก็นอนได้อยู่ ใส่เรือกันไปจังซั่นล่ะ เมื่อย เมื่อยก็เฮ็ดเอา เสียสละหลายๆ บารมี มันเกิดจาก น้ำพักน้ำแรง โดยเฉพาะแรงกาย จะเป็นทานปรมัตถบารมีอะไรเนี่ยเพราะอย่าง สละชีวิต มอบกายถวายชีวิตไปกับคุณงามความดีไปกับศาสนาในการสร้างบุญสร้างบารมี บ่ต้องมีหยังนะ พุทธเจ้าของเราพระโพธิสัตว์ของเราบำเพ็ญบารมี นะเรื่องของวัตถุทานเพิ่นก็ให้ แต่ว่ายิ่งไปกว่าวัตถุทานก็คือ ทานที่มันสูงขึ้นไป ทานเพื่อความเสียสละก็เป็นอุปบารมี ทานชีวิตทานพละกำลังสละชีวิต ตลอดชีวิตนี่จะสร้างคุณงามความดีเสียสละ ด้วยความเมตตาด้วยความสงสาร สงเคราะห์ แก่บุคคลอื่นแก่สาธารณชนอันนี้ก็จัดว่าเป็นทานปรมัตถบารมี คือยอม เนี่ยยอมสละชีวิตนี่มันสิตายก็สร้างมันจังซั่นนะ ในการสร้าง ในการสร้างบุญสร้างบารมี นะ ก็เป็นการละทิฏฐิมานะละความเนื้อถือเนื้อถือตัว นะแต่ว่าถ้า บ่มีอธิษฐาน ตั้งแต่เอาเหตุทานซื่อๆบ่ได้มีการอธิษฐาน บ่ได้ก็บ่มีการเสียสละ นะ มันก็ยังเป็นทานธรรมดาอยู่นะมันก็สามารถที่สร้างกิเลสขึ้นมาได้คือกัน คือหยัง เพื่อสิให้มันมีหน้ามีตาเพื่อสิให้มันยิ่งใหญ่ นะเพื่อสิให้มันเกิด สรรเสริญเยินย่อขึ้นมาอันนั้นเรียกว่าทานบารมี นะเป็นทานธรรมดายังบ่ทันถึงอุปบารมีนะยังมีโทษยังมีความทุกข์อยู่ ยังอยากได้ลาภอยากได้ยศอยากได้คำสรรเสริญเยินย่ออยู่ มันก็ยังมีทุกข์อยู่คือกันเผลอๆทุกข์ไปอีกหลายกว่าเก่าอีก ทุกข์เป็นอย่างนะ มาตกอยู่ใต้โลกธรรม แต่ว่าทานสิเสียสละ นี่การเสียสละ เสียสละให้คนอื่นมีความสุขเสียสละช่วยเหลือคนอื่น เสียสละความทุกข์ ตัวเสียสละความทุกข์นี่แหละ มันเป็นบุญเป็นบารมีหลายอาตมาจึงพาเฮ็ดบ่ต้องว่าให้จ้างบ่ต้องว่าให้มีของกำนันบ่ต้องว่าให้มีอิหยัง ซอยเหลือครูบาอาจารย์วัดนั้นวัดนี้แน่ <coughs> บ่ให้ไปเพิ่งในเรื่องของทรัพย์สมบัติเงินทองอิหยังมากมาย เฮ็ดไปซอยเหลือกันไป ให้เฮาเอาความทุกข์ของเฮานี่ล่ะยิ่งทุกข์เท่าใดนี่บารมีมันแห่งหลายเด้ นะ ความยึดมั่นถือมั่น ในใจของเฮาคือความทุกข์เด้นะยิ่งใหญ่ที่สุดถ้าทุกข์แล้ว เฮาส่วนใหญ่เฮาสิบ่อยากเฮ็ด บ่ว่าเหตุการณ์เหตุงานบ่ว่าเฮ็ดหยังก็สร้างให้เกิดความทุกข์เกิดอุปสรรคมาแล้วเฮาบ่อยากเฮ็ดเกิดกิเลสขึ้นมาเกิดความพยาบาทเกิดความหงุดหงิดเกิดความฟุ้งซ่านขึ้นมา พระโพธิสัตว์ของเฮาสู้บ่หันเด้นะพระพุทธเจ้าของเฮาสู้บ่หันเด้ บ่ว่าสิเป็นศาสตร์ใดศาสตร์ใดมันสมสั่งสมบุญบารมีมันก็เฮ็ดจังซั่นอยู่ซั่น เอาทุกข์นี่เป็นทุนของการอธิษฐานบุญกุศลคุณงามความดี บางเทื่อครูบาอาจารย์เหตุการณ์เหตุงานคืออาจารย์เกียรติจังซี่โอ้บ่ได้สั่นเขาเด้อ แต่เพิ่นเฮ็ด ครูบาอาจารย์บางเทื่อเฮ็ดมันทุกข์มันทุกข์บ่พอ ว่าสั่นเขาแล้วมื้อนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดนี่เฮ็ดจังซั่นล่ะ แฮ่งมันสิตายเท่าใดแฮ่งมันสิเป็นลมมันสิเมื่อยเท่าใดมันแห่งใจมันแห่งใหญ่ขึ้นมานั่นแหละคือว่าสัจจะอธิษฐานอินทรีย์บารมีค่อยแก่กล้าขึ้น นะมันเป็นอินทรีย์บารมีธรรมเลยเมื่อธรรมมันบารมีมันเต็มมันรัศมีมันก็เกิดขึ้นคือเสียงมันก็กว้างไกลไปด้วยความเสียสละ ความเมตตา ส่วนของเจ้าของกับกิเลสก็เบิดไปนำในบ้านนะความถือเนื้อถือตัว ความโลภความโกรธความหลงความอยากได้ความอยากมั่งอยากมีในลาภในยศในสรรเสริญบ่มี ได้ขึ้นมาโดยคุณธรรมนะ บางทีเขาแนวเห็นครูบาอาจารย์พระเถระพระผู้เฒ่าเพิ่นมีบารมีเพิ่นมีลาภมีชื่อเสียงหลายๆบางทีเขาแนวเบิ่งแต่ปลายต้น ความสำเร็จเพิ่น แต่ว่า เรื่องของปุพเพกตบุญญาตาเฮาบ่เห็น ว่าเพิ่นสร้างบุญสร้างบารมีมาหลายปานใด เนี่ยมันคือหลวงพ่อเหลี่ยมหลวงพ่อใหญ่หนองป่าพง ผิวนี่ดำเมี่ยมไปเลย ไผสิว่าจังใดไผสิ เว้าจังใดก็สร้างบ่ได้สนใจเฮ็ดอย่างเดียวบ่ได้สนคนร่มคนรวย อิหยังสิมาหาสิจังใดเพิ่นก็บ่ได้ บ่ได้ไปอันนี้นำนะว่าจิตใจบ่ได้ไปอยู่ในส่วนนั้นบ่ได้ติดอยู่ในโลกธรรมเฮ็ดสร้างของเพิ่นไป ทั้งที่เพิ่นก็บ่เฮ็ดก็ได้เด้เพราะว่าบารมีเพิ่นหลายแล้วแต่ว่าก็บ่ ว่าหยังเพราะมันบ่เป็นประโยชน์ มันบ่เป็นประโยชน์ ประโยชน์เฮามีอินทรีย์บารมีเฮามีอยู่ บุญวาสนาเฮามีอยู่เฮาสร้างมาแล้วปุ๊บ เฮาสินั่งกินนอนกินก็ได้ เฮาสิอยู่สุขสบายก็ได้ แต่ว่าครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้ลูกหลานเบิ่งเฮ็ดให้ชาวบ้านเบิ่งเฮ็ดให้ญาติโยมเบิ่ง ว่านี่ชีวิตเฮานี่มันใส่บ่ใส่ก็สร้างมันสิสูญประโยชน์ไปซื่อๆเปล่าประโยชน์ไปซื่อๆสำหรับผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่สำหรับผู้ที่ต้องการแสวงหาความสุขอยู่ก็ต้องเฮ็ดจังซี่ก็ต้องทำจังซี่ บ่ได้ไปปรารถนาเอาแต่ว่าปรารถนาความสุขปรารถนาลาภยศสรรเสริญแต่ว่าบ่เฮ็ดหยังจังซั่น แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าคือกัน ตั้งแต่ครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยการซอยงานสร้างบุญสร้างบารมีเฮ็ดหยังบ่ได้ภาวนาพระใหม่ๆมาคิดเด้ <laughs> แต่ว่าตะกี้อาตมาก็เคยคิดเรื่องนั่นนะเฮ็ดหยังบ่ได้ภาวนานั่งสมาธิก็บ่ได้นั่งเดินโยกมก็บ่ได้เดิน นะเฮาอยู่มาเรื่อยๆปุ๊บ นั่งสมาธิซื่อๆ เฮาก็ยังได้ใส่เฮาก็ยังใส่อยู่เลยเสนาสนะ ครูบาอาจารย์ก็เฮ็ดให้ นะเซาสลายอิหยังตั้งแต่ของเล็กๆน้อยๆแม้แต่อายุยาอาหารอิหยังก็สร้างมันเกิดขึ้นมา โดยบารมี ด้วย <coughs> คุณธรรมมันอื่นมันเป็นด้วยคุณธรรมในการนั่งสมาธิซื่อ <laughs> อันเพิ่นนั่งสมาธิซื่อนั่งไปนั่งมาโอ้ยว่าอีหยังก็บ่สมบูรณ์อีหยังก็บ่สมบูรณ์เอาไปเอามาเดือดร้อนด้วยอยู่บ่ได้ลำบากเพิ่นว่ามองหันมันสงบมองนี้มันสงบไปภาวนา เอาไปเอามาโอ้ยอาหารบ่ดีโอ้ยเสนาสนะบ่มีโอ้ยจังซั่นจังซี่บ่สมบูรณ์นั่นนะมันคนละส่วนกันมันคนละส่วนกัน ทานก็ให้ผลอันหนึ่งศีลก็ให้ผลอันหนึ่งสมาธิก็ให้ผลอันหนึ่งแต่ว่าถ้าเฮ็ดเบิดมันก็สมบูรณ์ นะแต่ครูบาอาจารย์พาเฮ็ดเฮ็ดนั่งสมาธิเวลานั่งสมาธิภาวนาก็มีอยู่เวลาทำงานก็มีอยู่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ในเวลา ฟังเทศน์ฟังธรรมก็มีอยู่เฮ็ดครบมันก็ได้ครบมันก็ได้สมบูรณ์มันสิบ่ขาดไปส่วนใดส่วนหนึ่ง คนเฮาคือการแสวงหาความสุขต้องการความสุขอยู่แต่ว่าเฮ็ดแต่สิ่งเดียว มันก็บ่ได้เด้ก็คือกันกับการทำการทำงานของเฮาเฮ็ดงานเก่งอยู่หาเงินเก่งอยู่แต่ว่าคุณที่มันสิเฮ็ดให้เป็น เกิดความมั่งคั่งมันบ่สมบูรณ์นะความมั่งคั่งความสมบูรณ์ในการที่มันจะมีความสุขอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคหรือว่าทรัพย์สมบัตินั้น ขยันปานใดก็สร้างแต่ว่าคันรักษาบ่เป็นก็บ่รอดนะเพิ่นบอกว่าขยันแล้ว อุทานะสัมปทาแล้วก็ต้องมีอารักขสัมปทา คือรักษาเป็นนะถ้ารักษาเป็นมันก็เหลือนะ รักษาด้วย วิธีรักษาด้วยวิธีที่เฮ็ดให้ทรัพย์สมบัติให้มันอยู่ ได้เยี่ยงยืนนานแล้วก็พอกพูนขึ้นไปเรื่อยเนี่ยจังซั่นนะก็ขยันซื่อๆบ่ฮู้จักรักษา มันก็บ่ได้ นะคือการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างอยู่ให้ทานอยู่แต่บ่ฮู้จักรักษาทานมันก็รักษาบ่ได้คือกัน มันก็เฮ็ดต่อไปบ่ได้คือกัน ฉะนั้นการทำบุญ มันจึงมีทานนะมีทานบารมีมีบารมีมีอุปบารมีแล้วก็มีปรมัตถบารมี บารมี30ทัศจังซี่นะเฮ็ด แต่เฮาเฮ็ดแต่ทานอย่างเดียวนะเฮาบ่ได้มีความเสียสละบ่ได้อานิสงส์ของความเสียสละมีแต่สิเอา มีแต่สิเฮ็ดเอาหน้ามีแต่สิเฮ็ดเอาดีมีแต่สิเฮ็ดให้คนสรรเสริญนี่ มันก็ยังมีความทุกข์อยู่เมื่อคนบ่สรรเสริญเยินย่อเมื่อคนพาลบ่สรรเสริญเยินย่อคนอื่นบ่สรรเสริญเยินย่อก็เกิดความทุกข์ขึ้นมา เมื่อบ่ได้รับความเป็นใหญ่ก็เกิดความทุกข์ขึ้นมานี่ มันยังหยาบอยู่ในทาน แต่ว่าทานของความถึงความเป็นพระอริยเจ้านะ ถึงความเป็นโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีเป็นพระอรหันต์แม้แต่ปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์พุทธภูมิเป็นพุทธเจ้า มันก็ต้องขยับขึ้นไปว่าเฮาให้ทานเมื่อมีความเสียสละแล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คืออุปบารมีก็คือความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจนั่นแหละเพิ่นว่าอุปบารมี เฮาให้ทานแล้วเฮาทุกข์มันยากลำบากเกิดความเสียสละนี่ล่ะคือบุญกุศลเนี่ย เฮายอมเมื่อยเฮายอมเสียสละเพื่อสิให้คนอื่นมีความสุขมันลดทิฏฐิมานะ มันสิเกิดความภาคภูมิใจโอ้เฮาซอยคนอื่นขนาดนี้จนสิล้มสิตาย คนอื่นจึงได้ความสุขขึ้นมาเนาะโอ้ดีเนาะอย่างซั่นมันเกิดความภาคภูมิใจเป็นวัคซีนขึ้นมาในจิตในใจ ยิ่งไปกว่านั้นอีกเฮาเมื่อยเฮาเสียสละทรัพย์สมบัติเงินทอง ออกแล้วปุ๊บ ชีวิตของเฮาเสียสละได้แล้วเพื่อคนอื่นมันสิตายก็ซ่างตายก็ซ่างหัวมันเฮามีความสุขนี่มันก็เอิ้นว่าปรมัตถบารมี นะเนี่ยยิ่งมันเมื่อยยิ่งมัน สิล้มสิตายยามขึ้นมายามใดโอ้ยจิตใจ มันเข้มแข็งขึ้นมาแต่มันบ่ได้ย่อท้อแต่แทนที่กิเลสมันสิเกิดขึ้นมาจากความทุกข์บ่แม่น มันเกิดอธิษฐานมันเกิดสัจจะขึ้นมาในจิตในใจนี่ล่ะ นี่ล่ะคือสิ่งที่มันตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้เฮ็ดไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆ ศีลก็รักษาทานก็เฮ็ด ภาวนาเฮ็ดมันก็อยู่นำกันเบิดอะอยู่นำกันเบิดเฮ็ดอยู่แต่ว่าคือบ่ได้อีหยังแต่ว่าหัดได้นั่นแหละเพิ่นเอิ้นว่าอริยทรัพย์ นะ แต่ว่าถ้าเฮาสิเฮ็ดเพื่อสิหวังอยู่ลาภยศสรรเสริญหวังสิเป็นเจ้าคนนายคนหวังสิเป็นใหญ่อันนี้คิดผิด พุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าคิดผิดคิดผิดนี่เพิ่น บอกไว้จังไดก็คือความตั้งความปรารถนาผิดของสมณะหรือว่าของนักบวชหรือว่าผู้ประพฤติพรหมจรรย์ เฮ็ดหยังหยังก็สร้างอยากให้ยอมรับอยากให้คนอื่นยอมรับเพิ่นเอิ้นว่า ความเป็นใหญ่ในเป็นความเป็นเจ้าลัทธิ ปรารถนาผิดเด้ แม้แต่รักษาศีลหรือว่าทำสมาธิภาวนาแม้แต่เว้าธรรมะก็สร้างอิหยังก็สร้างแสดงออกเห็นเป็นคุณธรรมอิหยังก็สร้างเป็นธรรมะก็สร้าง แต่ว่าในจิตใจของผู้นั้นปรารถนาว่าอยากให้คนสรรเสริญ เยินย่ออยากให้ได้ลาภอยากให้ได้ยศ เว้าไปอยากให้เขาได้มาให้ทานอยากได้มี ลาภสักการะหลายๆนี่เพิ่นเอิ้นว่าความปรารถนาผิด ปรารถนาความเป็นเจ้าลัทธิเอิ้นว่าพุทธเจ้าว่าเด้บ่แม่นว่าเฮาเอง แต่ว่าคุณธรรมที่มันเกิดขึ้นจาก ธรรมอีหลีความเสียสละอีหลี มันบ่เป็นจังซั่นเด้เป็นความหวังดี ของพระพุทธเจ้าเพิ่นเอิ้นว่าเมตตาคุณกรุณาคุณ ถ้าของพระสงฆ์องค์เจ้าก็เพิ่นเอิ้นว่าเผยแผ่ธรรมะเพื่อความปรารถนา ให้ สัตว์ทั้งหลายนี่พ้นออกจากความทุกข์ พ้นออกจากความทุกข์คือหยังคือความ ทุกข์ในใจก็คือความโกรธความโลภความหลง ความรู้สึกที่มันบ่ดี ทุกข์ทางกายก็คือความเห็นที่ถูกต้อง เห็นว่ากายนี่บ่เที่ยงเห็นว่ากายนี่เป็นกองทุกข์เป็นอนัตตา เห็นขันธ์ห้า ว่าเป็นอนัตตาบ่แม่นตัวบ่แม่นตนเห็นเกิดความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ออกจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายได้นั่นเกิดว่าความปรารถนาบ่ได้ปรารถนาลาภสักการะชื่อเสียงสรรเสริญเงินย่อทรัพย์สมบัติเงินทองอีหยังหลายได้ เฮาสร้างเฮาเฮ็ดอยู่นี่เฮาปฏิบัติอยู่นี่ก็บ่แม่นว่าสิได้ปรารถนาให้คนมาสรรเสริญเยินย่อบ่ได้ว่าสิให้เป็นเจ้าคนนายคนบ่ได้ว่าให้มีหน้ามีตาอีหยังใด ให้มันเบิดความทุกข์ ค่อยๆย่างไปการเบิดความทุกข์การเดินทางไปสู่ความพ้นทุกข์นี่ก็บ่แม่นว่าสิก้าวกระโดดไปทีเดียว ค่อยๆเป็นไปคือเฮาเฮ็ดอยู่ค่อยๆทำความเห็นให้มันถูกต้องค่อยๆปฏิบัติไป ตามขนบธรรมเนียม ตามครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ด ค่อยๆให้จิตใจมันค่อยๆลดความอยากหยาบโลนโลนลงคือกันกับการเฮาตัดต้นไม้ที่เฮาสิเอาต้นไม้มาเฮ็ดเรือนเฮ็ดศาลเฮ็ดคือเฮ็ดแปเฮ็ดเสา แรกๆเฮาก็ใส่ขวานผ่าขวานตัด ปาดเปลือกมันออกเปลือกกับผีอันใดมันผ่าออกก็ใส่แห้งหลายตัดงาตัดหยังมันคือกัน กับการให้ทานที่ให้ทานไปดูเฮ็ดไปดูมันก็เกิดความเคยชินมันเกิดความเคยชินแล้วจิตใจมันก็เลยมีความสุขจากการเสียสละ เมื่อเฮามีความสุขจากการเสียสละความโลภความทะยานอยากอยากมั่งอยากมี ในการแสวงหาความเป็นอยู่ ในกามคุณอยากกินอยากเล่นอยากเที่ยวมันก็น้อยลง จิตใจมันก็ร่มเย็นขึ้นเพิ่นเอิ้นว่าอุปมาเหมือนกันกับการถาก การตัด นะเมื่อเฮาใจเฮาดีแล้วมันเข้าถึงสุขแล้วในการเสียสละแล้ว มันเป็นปกติแล้วมันก็เป็นศีลขึ้นมา ศีลเนี่ยก็คือกันกับพี่ รักษาศีลไปเรื่อยๆทำความเข้าใจในศีลไปเรื่อยเป็นปกติขึ้นจิตใจมันบ่โกรธมันบ่พยาบาทมันบ่มีคู่เวรปุ๊บมันก็ค่อยพอแก่น นะพอแก่นมาพอแก่นแล้วเขาก็ลดการถากถางลงบัด แก่นคือหยังใจที่พอแก่นคือหยังคือสมาธิ นะจิตใจเฮามีสมาธิเฮาก็สิควบคุมอารมณ์ได้เมื่ออารมณ์ความโกรธความโลภความหลงมันเข้ามาอารมณ์บุญมันเข้ามาเฮาสิก็คอยระวัดระวังเกิดเป็นสติขึ้นมาเหมือนกันกับเฮาถากกับผี ออกจากแก่นใหม่บ่ให้มันถือบ่ให้มันกินแก่นใหม่หลายมีสติควบคุมมันมีอารมณ์ควบคุม ควบคุมบ่ให้ความโกรธความโลภความหลงบ่ให้ทิฏฐิมานะ ความถือในการกระทำถือในอารมณ์อันใดอันหนึ่งเป็นใหญ่บ่สิเป็นว่าชอบใจก็ดีบ่ชอบใจก็ดี บ่ให้มันมาครอบงำจิตใจของเฮาบ่ให้จิตใจของเฮามันไปเป็นใหญ่ในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง มันก็ซ้ำกันกับพ่อกับพี่แก่น เฮาก็ค่อยๆบัดจากขวนเฮาก็เปลี่ยนเป็นเอามาลับขวนบ่เข้าก็เอาลับให้มันคมๆให้มันคมไปหน้าเดียวให้มันเอียงไปหน้าเดียวพอมันถากแล้วถือกับพี่มันแก่นแล้วมันก็เตินออก แก่นมันก็บ่ถือทำลาย มันลดแก่นมันแล้วเอามีดเอาเลื่อยเอากบมายังมาใส่ออกให้มันดีนะเห็นว่า การถากถางการใส่ออกก็คือกันกับการรู้จักปล่อยวางที่ ทำจิตใจให้มันสงบคือภาวนาเรียกว่ากับพี่เป็นแก่นเป็นสาระของศาสนาเป็นสาระธรรมอีหลี นะ เมื่อจิตใจเฮาเมื่อเฮามีสติเฮารู้จักภาวนาระงับอารมณ์นะระงับกิเลสตัณหาแม้มันเกิดขึ้นเฮาก็คอยระงับมันไปคอยระวังมันไปบ่ให้มันเป็นใหญ่บ่ให้จิตใจเฮาไหลไปเป็นใหญ่ในอารมณ์ไปเป็นเจ้าของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลาย เรียกว่า กำลังถากเปลือกถากกับผีออกจากแก่น เมื่อจิตใจเฮามันบริสุทธิ์มันแข็งแรงคือกันกับแก่นใหม่แล้วบัดนี้เฮาสินำมาใช้ประโยชน์อิหยังมันก็ง่ายบัดนี้บ่เป็นโทษเป็นภัย บ่เดือดร้อนบ่เดือดร้อนตัวตนเองบ่เดือดร้อนต่อบุคคลอื่น ไฟมันบ่ไหม้นะ ถ้าแก่นเป็นใหม่เป็นกระพีมันก็แข็งแรง ทนทานเอามาใส่เฮ็ดคือเฮ็ดแปรเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านเฮ็ดหลักเฮ็ดฐานมันก็แข็งแรงใส่ประโยชน์ได้เต็มที่ นั่นเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกมามันก็คือเกิดขึ้นจากบุญจากบารมี แต่ว่าบุญบารมีเราก็ต้องเฮ็ดให้มันถูกต้องด้วย บ่แม่นเฮ็ดไปเพื่อลาภสักการะชื่อเสียงอยากลาภยศสรรเสริญเยินยออยากให้คนอื่นยกย่อปอปั่นบ่เฮ็ดไปเพื่อความเสียสละ ทาน บารมีทานอุปบารมีเสียสละบารมี เสียสละอุปบารมีเสียสละ ปรมัตถบารมีนะคือเฮาเฮ็ดนี่ติเฮ็ดไปเรื่อยๆแม้มันทุกข์ แล้วคือเฮามีกิเลสตัณหามาวันมาว่าใจมันทุกข์มันยากมันลำบากมาวันมาว่ามันคือบ่รวยคือคนอื่นเขาจังซั่น ก็สร้างมันนะแต่ว่าใจเฮามันเฮ็ดไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆทุกข์ไปเรื่อยๆ นะโตภาวนา โตจิตใจ เฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลสร้างบุญสร้างบารมีไปเรื่อย มันสิเบิดทุกข์ทุกข์มันแห้งๆเป็นไง บ่แม่นมันสิหายไปวิดไปเลยบ่แม่นเด้ แนวภาษาตาเฮามันบ่ทันปัญญาเฮาบ่ทันเกิดเนาะสิรวมๆไปอย่าว่าแต่คนอย่าว่าแต่โยมแต่พระนี่คือกันภาวนาไปเรื่อย บัดมันสิทุกข์เขาแห้งบัดมันสิพ้อทุกข์บัดมันสิสู้กับทุกข์แห้งๆ ส่วนใหญ่เฮาไปแนมกันว่ามันคือทุกข์แห้งกว่าเก่าว่ามันแม่นอยู่บ่ นั่งสมาธิมันคือทุกข์แห้งกว่าเก่าอยู่เป็นพระเป็นเณรคือทุกข์แห้งกว่าเก่าได้บ่แม่นเด้ ว่ามันขึ้นสนามรบไปเรื่อยเด้มันเก่งไปเรื่อยเด้ สำนักมวยกันติตีที่แรกก็ตีกันก็บอกผู้บ่เก่งแน่บัดเจ้าของเก่งขึ้นมาแน่บัดนี้เขาก็ให้ตีกับผู้เก่งๆขึ้นไปเรื่อยๆจังซั่นคู่ชกมันก็เก่งขึ้นไปเรื่อยๆการสิ สู้กับกิเลสตัณหาการสิชนะกิเลสตัณหามันเก่งไปเรื่อยมันพอไปเรื่อยๆจากนางเสนาพญามารลูกสาวพญามารสุดท้ายก็พ่อพญามาร พญามารก็คือพญาจิต จิตของเฮานั่นแหละที่มีความหลงอยู่เฮายังยึดมั่นถือมั่นในจิตอยู่นั่นคือพอมัน ทุกข์มันก็สิรวมมาอยู่ค่อยๆรวมไปเรื่อยๆว่าบ่ธรรมดาเลย นั่นแหละคือการเสียสละการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การทำบุญทำกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้เฮาเอาทุกข์เป็นทุน ถ้าเฮาเอาทุกข์เป็นทุนเฮาสิมีความอุตสาหะมีความวิริยะภาคเพียรบากบั่นบ่สนไผสิเว้าจังใดไผสิเฮ็ดจังใดก็สร้างแต่ว่าเฮาสิซื่อตรงต่อคุณธรรม เฮาสิบ่ให้อันอื่นมาเบียดเบียนคุณธรรมเฮาสิเอาคุณธรรมเป็นใหญ่ นะตั้งหลักใส่คุณธรรมเป็นใหญ่ความเสียสละเป็นใหญ่ นะคือเรื่องของหัวใจโพธิสัตว์ นะหัวใจของพุทธเจ้าหัวใจแห่งความเป็นพระอริยเจ้าหัวใจแห่งความพ้นทุกข์น้อมไปสู่ตรงนั้นเฮ็ดอิหยังก็น้อมไปสู่หม้องนั้นความเสียสละ ให้มันเมื่อยให้มันตายไปเถอะให้มันตายค่าบุญค่ากุศลคุณงามความดีให้มันตายไปเถอะมันสิเกิดความปีติภาคภูมิใจ นะแม้แต่โจรหรือว่าคนมาประทุษร้ายเอามีดมาจ่อคอ ข่อยสิเอาชีวิตเจ้า ให้เจ้ามีบุญย้อนว่าเจ้าตายย้อนข่อยฆ่า เด้ข้อให้ล้วน เอกสารนะคือมหาโจรคือกันสมัยพุทธกาลโจร500โจร50ไหมบ่แม่นโจร500ว่าถึง500หรอกนะเป็นที่โจรมาก่อนเอาไปปล้นเขา มหาเดือดร้อนมหาพุทธเจ้า นะพุทธเจ้าซอย แล่นมาหา เข้ามาในวัดโอ้ใครจังไดเขาสิฆ่าข้าแต่พระองค์เจริญจังไดข้าพเจ้าสิรอด เพิ่นก็ให้รักษาศีลเท่านั้นเด้ให้รักษาศีลเท่านั้นล่ะเจ้าสิเป็นหยังก็สร้าง ข้าเจ้าอยากพ้นจากความทุกข์บ่อยากตกสู่อบายให้รักษาศีลโอ้ยพอแรงมาแล้วเสนาอำมาตย์ พระราชาแลนบ่ฮอดมาจับเอาเฮ็ดจังได๋ ถูกจับแล้วเจ้าสิยอมจำนนต่อความจริง อยู่บ่ อาจจะยอมจำนนต่อความจริงบ่จิตใจเจ้าบ่เบียดเบียนนำผู้ที่ เจ้าเคยเฮ็ดผิดมาแล้ว เจ้าสิยอมจำนนต่อความจริงอยู่บ่ยอมสารภาพ เฮาเคยเฮ็ดผิดแต่ชีวิตของเฮาที่เคยเฮ็ดผิดมาหรือว่าทำบ่ดีมาปุ๊บเฮาสิได้รับโทษทัณฑ์นี่เฮาสิบ่มีภัยมีเวรเฮาสิบ่สร้างกูสร้างภัยสร้างเวรกับผู้ที่มาลงทัณฑ์เฮา แม่นสิดาบที่ฟันคอเฮาจนขาดเฮาก็สิบ่มีความพยาบาทบ่มีความโกรธ แม่นคนอื่นสิเคยทำลายเฮาบ้างเฮาทำลายคนอื่นบ้างเฮาสิขอจบอยู่ส่วนนี้ ศีลเกิดขึ้นมาเฮามีฟันเอาคอแล้วบัดแต่ว่าศีลประจักษ์ขึ้นมาในจิตในใจความพยาบาทเบิดภัยเบิดเปลี่ยนมา กลายเป็นทาน ปรมัตถบารมียอมเสียสละชีวิตเพื่อสิรักษาศีลเพื่อสิรักษาธรรมการให้ทานการสร้างบุญสร้างบารมีเฮาก็เฮ็ดจังซั่นคือกัน ยอม เสียชีวิตยอมเสียทิฏฐิมานะยอมเสีย อีโก้ของเจ้าของเพื่อสิให้มันเกิดทานอันนี้ อุปบารมีทานปรมัตถบารมีเสียสละไปนะ สลายไป นะสลายทิฏฐิมานะสลายความรู้สึกสลายความทุกข์ไปพร้อมในความทุกข์ของเฮา สิสลายไปเลยนะแม่นทุกข์เท่าไหร่มันก็แห่งชนะไปเท่านั้นมันแห่งสบายใจไปเท่านั้นทุกข์เท่าไหร่ปานใดก็สร้างเมื่อยเท่าไหร่ปานใดก็สร้างที่เจ็บปวดป่วยโซ่ปานใดก็สร้าง มันก็ซ้ำนั่นล่ะร่างกายเมื่อพักผ่อนแล้วมันก็เศร้ากินข้าวแล้วมันก็เศร้าแต่ว่า อารมณ์ ในกุศลธรรมวันนั้นมันยิ่งขึ้นไปปีติมันแห่งยิ่งขึ้นไปความจำได้จำบ่ลืมมันแห่งภาคภูมิใจถึงโอ้ย เฮาเฮ็ดอันนั้นจนเฮาตายไป แต่บ่ได้ว่ามันสิเสียใจหรือว่าบ่ได้ว่ามันสิเศร้าโศกมันเกิดความภาคภูมิใจขึ้นมาแทนโอ้ยเบิ่งทีละเฮาเฮ็ดได้ขนาดนั้นโอ้ยนั่น แต่อุปมาเหมือนกันกับอนาถบิณฑิกะเศรษฐีคือกันทำบุญนี่โอ้ยจนเบิดเงินเบิดทอง แต่ว่าบ่ได้มีความเศร้าโศกว่ามันเบิด นี่แต่ความดีใจมีแต่ความภาคภูมิใจยินดีปรีดาอยู่สม่ำเสมอเป็นเครื่องปลื้มจิตอยู่สม่ำเสมอนั่นไดนั่นดี สิ่งที่เฮาสิได้นะมันได้ตัวนี้มันได้จำตลอดได้แต่ว่าได้เงินได้ทองได้ลาภได้สรรเสริญเงินยอดมันเป็นของโลกมันมีตรงข้ามกันอยู่สม่ำเสมอ บางคนก็สรรเสริญบางคนก็บ่สรรเสริญทรัพย์สมบัติมันเทื่อมี ก็ดีใจบัดบ่มีก็เสียใจจังซั่นนี่เพิ่นเอิ้นว่า ทรัพย์ที่บ่บริสุทธิ์นะก็คือมันยังสร้างความทุกข์ให้เฮาได้ แต่ว่าเสียสละ นี่ความเสียสละหาความสุขจากความเสียสละนี่เฮ็ดขึ้นย่ำไหนมันก็ดีใจย่ำนั้น แม่นตอนเฮ็ดนั่นสิเมื่อยมันได้ก็ซ่างแต่ว่าขึ้นมาย่ำกลนย่ำกลน มีความสุขทานคือกันให้ ได้ความอ่อนน้อมถ่อมตนให้ได้ความปลาบปลื้มปีติยินดี ให้แล้วก็ยินดีให้ไปแล้วก็บ่ได้เสียดายบ่ได้ไปยึดมั่นถือมั่นจังได๋ขึ้นมายามใดก็มีความสุขอย่างนั้นนะนั่นล่ะนะ เฮาถึงต้องสร้างเฮาถึงต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเพื่อสิทำลายความทุกข์ในจิตในใจของเฮา ให้มันเบิดออกไป บุญกุศลน่ะมันเฮ็ดมันได้อยู่แล้วล่ะแต่มันบ่ถึงเวลามันซื่อๆดอก ถ้าเฮาเฮ็ดด้วยความเสียสละเฮ็ดได้ จิตใจที่ดีแล้วมันก็เกิดขึ้นมาเองมันเมื่อมันเกิดขึ้นมาเมื่อถึงเวลาปุ๊บมันเกิดขึ้นมามันก็มีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ มันก็ออกมาเป็นหยังเป็นออกมาเป็นความเป็นอยู่ของเฮาคือเก่า เสนาสนะสมบัติเงินทองความเป็นอยู่โภคสมบัติสุขภาพร่างกายอย่าสุไปย้านมันเฮ็ดบุญมันสิเป็นโรคเป็นภัยไหนมันสิเจ็บสิปวดมันสิล้มสิตายบ่ เฮาสิบ่มีโรคบ่มีภัยเฮาสิเป็นคนแข็งแรงกำยำเฮาสิมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะเฮาสิมีทรัพย์สมบัติเงินทองเป็นเครื่องปลื้มจิตไปข้างหน้าดีกว่าเฮาสิตายแล้วเฮาสิมายึดมั่นถือมั่นห่วงหาแต่อันนี้ของเฮาอันนั้นก็เคยเป็นของเฮามันก็ทุกข์นั่นแหละ แต่ว่าบุญน่ะมันอยู่ในโถงเฮา นะคุณงามความดีมันอยู่ในโถงเฮา มันสิติดพกติดโตไปตลอด เวลาโลกนี้ไปแล้วว่ามันบ่ห่วงแล้วอิหยังก็เฮ็ดไปบ่แห้งแล้วเว้ยบ่ได้โอ้อาวอิหยังบ่ได้ห่วงอิหยังก็ซ้ำว่าเอาเงินใส่ถุงไว้จังซี่ ไปไสก็สบายปลื้มจิตไปโอปปาติกะมันคือเกิดในความปลื้มจิตปลื้มใจ โอปปาติกะคือการบังเกิดขึ้นเลย จิตมันบ่ตาย จิตมันบ่ห่วงบ่พลัดพรากตายคือหดห่วงคือห่วงคือพลัดพรากในความหมายของคำว่าตาย สูญเสียนั่นล่ะ ความหมายของมันคำว่าตายเสียไปจากไปแตกสลายออกจังซั่นนะแต่ว่าความปลื้มจิตปลื้มใจบุญกุศลมันบ่แตกสลายได้ถ้าเฮามีแล้ว นั่งโดยเฉพาะจิตมันเป็นสมาธิยามใดนั่งก็โอ้ยคิดฮอดกำลังของสมาธิก็ซอยกำลังของบุญก็ซอยกำลังของความเสียสละก็ซอยว้ายใจมันดี นี่อยู่ว่าตะหนู จำแน่นี่อยู่ว่า จำแน่ว่า เจ้าของมาวัดก็จำแน่ มันหลง แหงขึ้นงัวหลายทีนะจำมันหลง เดี๋ยวว่าแผ่เมตตามานี่ เอาเปิดหนังสือไปหน้า29